เอ้ย IShowSpeed go with me come on come on
Let's go bro let's go
ไปไปไปหลบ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 คนจะขับเถิงคนหมด
วงเลยวงเลยวงไม่อยู่
Let's go bro
โอ้โหคันหลังยังขี้ไอ้เหี้ยสภาพ
กูจะช่วยมึงอยู่แล้วไอ้แดง นี่ไงกูคิวแทนไอ้แดง
เยี่ยมเยี่ยม
ตามรวดมาไม่
อยู่ข้างในได้ไงนะ
อุ้มได้อุ้มได้อุ้มได้
ปืนอ่ะเพื่อนยิงทำไมอ่ะ สีขาว
ใครยิงวะสีขาวยิง
ใช่
สีขาวยิงทำไมอ่ะ
ตาย
หัวชมพูอ่ะ
เออ
ยูไปไหนพี่
ตายครับพี่ชาย อีกตัวครับพี่อีกตัวครับ
ไอ้หนุ่มหน้าเจอ
IShowSpeed go with me come on come on come on
เล่นกับกู
come on come on
อ๋อไอ้เจนนี่เหรอ IShowSpeed เนี่ย
ได้อะไรมา
โอ้ยเย้
นี่เขาไม่คุยด้วยเนี่ยเขานั่งข้าง
ร้องให้ฟังอีกทีดิ
มีคนบอกหัวเราะไฟอีกทีดิ
ๆปัดหนีเนี่ย
Go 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 IShowSpeed go
โอ้ถึงบอกก็โดนอีโม
ตาย
มีคนหนุกนะ
ตาย
สวย perfect
ตาย
ตายตายหนึ่ง
ตาย ตาย กูจะตายแล้ว
อยู่ไหนวะ
เละ
อะไรวะเนี่ย
อีหัวหัวฟ้าหัวฟ้า
เพิ่งได้สีแดงครั้งแรกเนี่ย
เฮ้ย
ได้แต่สีฟ้าเลยหรอพี่มานะ
สัตว์กูโดนไอ้เบิ้ม
สวย สวย IShowSpeed โอ้ยเก็บ3เลยเหรอเพื่อน
เดี๋ยว
เก็บกูด้วยไอ้เหี้ย
ทำไมไม่
สมหมายไหมเนี่ย
เฮ้ยทำไม
เอามา
เราอยู่ปลายแถวอยู่
Come on
เฮ้ยอยู่ตรงเนินยาก
โดนโดนแน่โดนโดนแน่โดนแน่โดนแน่
ตีกันเอง
นั่นไงกูโดนจนได้ ชุบใหม่ชุบใหม่ IShowSpeed
ไอ้เหี้ยสวย IShowSpeed
เดี๋ยวเขาเล่นกันมา
ตายไปตัวนึงอ่ะ
โอ้ย IShowSpeed เก็บหมดเลยเหรอ
สวยเพื่อน
ไอ้
เพื่อนชุบชุบเพื่อนมึงชุบ
ร้านน้องร้าน
เพื่อนมึงชุบ
ดูเดี๋ยวได้อยู่ท้ายปลายแถวเนี่ย
ว่าเราสองคนนี้เราสองคนไหน
นี่พี่กบวงกะลาปะเนี่ย
กูไอ้เหี้ยกูกบเอ็นซี่
พี่กบนอนเถอะพี่
โอ้ยปืนยิงมาเลย
ตายพี่กบ ไอ้ยังไม่ตายเลยกันวะ
ห่วย
โอ้
ไอ้เหี้ย
สวย
มึงไม่ให้กูเล่นเลย
เออตามตายที่ตอนเล็กหมด
ตาย
ล็อกรถซะด้วย
ใส่พูดไป
พี่เดิมใช่ไหม
หน้าร้านสัก
เร็วเร็วเร็วเพื่อนโดนเพื่อนโดน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหน่อยพี่กบแม่งพาเพื่อนไปเยอะ
เก็บหนึ่ง
เป็นลูกออสเลย โอ้โหกูโดน
กูมาแล้วพี่กบ
ไอ้เหี้ยมันเรียกไอ้เหี้ยนางคนสวยแต่
มึงอีกแล้ว
พี่กบ
เหี้ย
อยู่ข้างล่าง
แดดนานวะ
อยู่ข้างล่าง กำแพง
มึงล่วงไปเหรอ
ใช่แต่มันก็ไม่ มันไม่ค่อยไล่อะพี่
อ้าวพี่กบ
ไอ้พวกเคี้ยนี่ไม่กินกินไปเฉย
เออมันยืนกินเฉย
เออสวย
พี่มาดีเล่นอะไรอยู่
นี่แหละกบฏของแท้สวยจัง
เอ้าแล้ว มีใครเล่นสตาร์บ้างเนี่ย
จุ๊บจุ๊บ
นะเบิร์ม
ไอ้เหี้ยเต็มเลยแดงไอ้เหี้ยมาเป็นจากไหนเนี่ยซอมบี้ปะเนี่ยสัตว์ เหี้ยตรงนี้เต็มเลย
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย เมื่อมาช่วยกูเมื่อมาช่วยกู เยอะเยอะ
คนน่ากินเส้นละ
ไอ้เมื่ออะไร ขึ้น
ตอนเราใส่ก็ไม่ได้ดูสองป่ะ
นี่กดช่วยเก้าอี้ก็ได้
3 4
อ๋อสามใช่ลืมดูว่ามี quest
เอาหน้าชนกำแพงแล้วกดทุบ
เฮ้ย
ชนกำแพงแล้วกดทุบ
ต้องเอามารอ
ตู้บน
อันนี้มีไหม
วิ่งวิ่ง
บนวิ่งไป
ปล่อยผมไปเถอะพี่ผมปล่อยผมพี่
กัดลิ้นตายที่
ปล่อยผมไปเถอะพี่
กดเลิกแล้ว
พี่ผมกลัวพี่อย่าพี่
เลิกไว้
พี่ผมกลัวแล้วพี่
ไม่ได้มากินแล้ว
พี่ผมกลัวครับ เกิดมาเพื่อน
คันแรกไม่เท่าไหร่นะไอ้คันที่สองเนี่ยแบบ